สวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับผมเช้าวันนี้พาทุกคนได้มา ดูบริเวณ แปลงสวนเกษตรหน้าบ้านนะครับ หลังจากที่เห็นครับตรงนี้เลยบริเวณที่ ผมได้ปลูกกล้วยไล่ไปเรื่อยๆตรงนี้นะครับตรงนี้แต่ก่อนแต่เดิมนั้นอาจจะเป็นร่องยาง ต้นยางไล่มาเลยครับเหมือนกับฝั่งด้านนู้น ที่เป็นต้นยางอยู่ทางด้านนู้นนะครับ ผมพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงคำว่า พืชเชิงเดี่ยวนะครับให้กลายมาเป็น พืชแบบผสมผสานเปลี่ยนแปลงไม่ได้เปลี่ยนแปลงทีเดียวนะครับเปลี่ยนแปลงทีละนิดทีละหน่อยเพื่อที่จะให้เห็นผลของการเปลี่ยนแปลงนะครับถัดจากนั้นแล้วเราค่อยขยับขยายไปเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นอยู่นะครับว่า ตรงนี้คือบริเวณที่โคนยางเก่านะครับ ได้ตัดออกไปแล้ว แล้วก็ไล่ไปฝั่งด้านนู้นเรื่อยๆครับเป็นแถวนี้เลยครับ แถวนี้เลยตัดออก แล้วก็ให้ พี่ๆน้องๆนะครับได้เอาต้นยางเนี่ยไปเผาถ่าน นั่นนู่นนี่นะครับแล้วก็ได้มาปลูกกล้วยลงไปปีที่แล้วครับ ผ่านมาตอนนี้ครับปีกว่าๆตามที่เห็นครับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปก็คือ เนี่ยครับมีร่องกล้วยมีพืชเขียวขจีต่างๆที่มันเกิดขึ้นเป็นพืชผักสวนครัวครับ รั้วกินได้นะครับมะละกอก็ปลูก นะครับตรงนี้ผมจะปลูกเป็นพวกฝรั่งนะครับเป็น ฝรั่งกิมจูถัดจากนั้นก็ใช้กล้วย เป็นพี่เลี้ยงครับแต่ปรากฏว่าพืชพี่เลี้ยงจะโตเร็วกว่ากล้วยจะโตเร็วนะครับแต่ถ้าในกรณีที่เป็นอย่างอื่นจะโตช้าหน่อยนะครับและตรงนี้แต่ก่อนผมก็จะได้ปลูกถั่วค้างครับเห็นไหมครับก็จะยังคงเหลือร่องรอยในการที่จะปลูกอยู่นะครับ นี่ก็ยังคงมีค้างถั่วให้เราได้เห็นอยู่มองไปด้านนี้มันก็จะรกหน่อยนะครับตามที่เห็น กับปลูก สะเดาครับสะเดาสีม่วงนะครับสะเดาสีดำ นะครับแล้วก็จะมีน้อยหน่าเหมือนเดิมครับที่ผมชอบผมก็ได้ปลูกลงไปบริเวณเสาหน้าบ้านนะครับก็จะปลูกแก้วมังกรเสาที่ท่านเห็นก็คือเขาจะเอาไปเผาถ่านครับ ท่อนไม้ใหญ่ๆนะครับเขาจะไปเผาถ่านผมก็เลยไปขอซื้อเขาว่าถ้าในกรณีที่ คุณตาเผาถ่านคุณตาได้เท่าไหร่ผมก็จ่ายในเท่านั้น ก็ได้ท่อนไม้ครับ มาวางหน้าบ้านแล้วก็ปลูกแก้วมังกรใส่ลงไประบบน้ำก็ได้วางไว้นะครับ ในขณะเดียวกันครับตรงนั้นก็จะเป็นบ่อพลาสติกเล็กๆเพื่อที่จะเลี้ยงแหนแดงพอได้แหนแดงมาแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะได้ นำมาใส่โคน ฝรั่งใส่โคนกล้วยที่ผมได้ปลูกลงไป เขียวๆเล็กๆตรงนั้นนะครับข้างๆ ใบบอนตรงนั้นครับตรงนั้นเลยผมก็จะปลูกโกโก้ลองดูครับปลูกไม่กี่ต้นหรอกครับไว้ในสวนยางแล้วก็ได้แหนแดงนะครับก็เอาไปใส่นะครับบริเวณโคนนะครับเป็นเกษตรแบบเล็กๆน้อยๆผสมผสานครับมะละกอกล้วย ละมุดนะครับ ประมาณว่าจะให้มีเกือบทุกๆอย่างที่เขาว่ามันดีนะครับก็ประมาณนั้น นี่อันนี้ก็เป็นละมุดครับ ละมุดนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันที่ได้ตัดกล้วยออกเนี่ยก็จะเห็นไหมครับก็จะมีอินทรีย์วัตถุก็คือใบกล้วยกับต้นกล้วยเนี่ย ประมาณนี้ผมก็จะเหลือไว้กอละประมาณต้น2ต้นแค่นั้นแหละนะครับจะไม่ให้มันเหลือเยอะถ้ามันเหลือเยอะมันจะเกิดการแย่งอาหารกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นี่ครับ อันนี้เป็นกล้วยหอมทองครับ ตัดไปแล้วรอบหนึ่งครับ ตรงนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็จะเป็นรอบที่2นะครับอันนี้ก็จะเป็นอ้อยสีดำครับ อ้อยที่เรียกว่าเป็นแต่ก่อนเขาจะกิน ยังไงอะไม่แน่ใจคือเคยซื้อกินเด็กๆนะท่อนละ1 บาทนะครับทุกวันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาขายกันยังไงไม่เหมือนกับอ้อยคั้นน้ำนะครับถ้าเป็นอ้อยคั้นน้ำก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ตัวนี้ก็คือ ก็กินอะไรครับแต่ว่าเขาปอกเปลือกแล้วก็กินเลยนะครับกรอบนะครับมันจะกรอบแล้วก็เคี้ยวอร่อยดีนะครับ ประมาณนั้น ด้านนี้ก็จะเป็นนี่ครับ กล้วย คาเวนดิชกล้วยหอมคาเวนดิชถ้าจำชื่อไม่ผิดนะครับ อันนี้เป็นกล้วยหอมคาเวนดิช ได้มาจากสวนของพี่ศักดิ์หรือว่าเสียศักดิ์เกษตรรถขุดนะครับ กล้วยหอมคาเวนดิชส่วนทางด้านนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมเขียวเตี้ย นะครับ ฝั่งทางด้านนี้ ก็จะเป็นกล้วยหอมเขียวจีนอ้าวหลายอย่างเลยครับผสมผสานกันไปเห็นไหมครับว่าถ้าในกรณีที่เราเปลี่ยนจากคำว่าพืชเชิงเดี่ยวมันก็จะมี พืชผักให้เรากินเพียงแค่ ปีกว่าๆก็จะเห็นแล้วนะต่อยางถัดออกปีกว่าๆก็จะเห็นว่าถ้าในกรณีที่เราเปลี่ยนจากแบบนั้นนะครับกลายมาเป็นแบบนี้ผลผลิตที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับฝรั่งได้เก็บกินแล้วนะครับไล่ไปเรื่อยๆนี่ กล้วยพวกนี้ นะครับ แต่ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความมุมมองแล้วก็ความชอบแต่ละบุคคลนะครับผมก็เพียงแค่ มานำเสนอแล้วก็พาทุกคนได้มาดูอีกรูปแบบหนึ่ง ในการที่จะปลูกนั่นปลูกนี่ลงไปส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นค้างพลูครับ แม่ยายท่านก็จะเคี้ยวหมากผมก็ได้นำทุเรียนครับ ทุเรียนมาลงแล้วนะครับนี่ครับหมู่ซานคิง นี่ครับลงแล้ว ก็รอดูว่าจะเป็นยังไงไม่ได้คาดหวังว่ามันจะโตแต่ก็ คือ <laughs> ก็คิดว่าน่าจะโตนะครับคิดว่าต้องโตนะครับเพราะว่ามีต้นเดียวน่าจะดูแลง่ายประมาณนั้นนะครับคาดหวังอยู่แต่ก็คงจะ ไม่ได้คาดหวังมากมายว่าจะต้องสวยงาม perfect ลูกเต็มต้นแต่ก็อย่างน้อยๆมันน่าจะได้ประมาณนั้นแหละนะครับ พาทุกคนได้มาดูกันอันนี้คือ บริเวณสวนหน้าบ้านนะครับพาทุกคนได้มาดูกัน กับสวนครัวเล็กๆนะครับที่ปลูกแบบผสมผสาน นะครับพาเดินดูบ่อยๆก็อย่าเพิ่งเบื่อผมแล้วกันนะครับเอ๊ะทำไมพามาดูสวนบริเวณนี้บ่อยจังผมก็มีแค่นี้ครับผมก็เลยต้องพามาดูเพื่อที่จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนั่นนู่นนี่นะครับ บริเวณร่องยางตรงไหนยางที่มันตายก็จะปลูกเห็นไหมครับปลูกขนุนลงไปตอนแรกเนี่ยผมจะใช้เมล็ดนะครับ มาปักแล้วก็เสียบปลูกลงไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็เริ่มปลูกขึ้นมานะครับนี่ ปลูกลงไปนะครับถ้ายาง ต้นไหนที่มันโทรมๆก็จะโละออกครับแล้วก็ปลูก ไม้ผลลงไปแทนนะครับเพราะผมก็มองว่า ยางก็เห็นกันเยอะแล้วแหละนะครับแต่ถ้าในกรณีที่เราเปลี่ยนจากสวนยางให้เป็นสวนที่มันกินได้มันก็น่าจะดี ตรงนี้ก็จะปลูก มังคุดครับ <coughs> มังคุดลงไป แล้วครับเป็นแบบเสียบกิ่งครับซื้อมาต้นละประมาณ ถ้าจำไม่ผิดต้นละ100 <coughs> เท่าไหร่นะ180หรือเปล่ามังคุดที่จะแพงอยู่นะครับแต่ก็โตช้าด้วย เป็นพืชที่โตช้าครับไม่ได้โตเร็วข้างล่างก็จะเป็นพวกเศษหอยเศษแหนแดงครับเอามาใส่ลงไป ก็แบบนี้เลยครับ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันในเรื่องของคำว่าปลูกพืชผักสวนครัวเป็นประมาณนี้เช้านี้พาทุกคนได้มาดูสวนบริเวณหน้าบ้านเล็กๆครับแบบนี้นี่ครับ ก็ปลูกในสิ่งที่กินแล้วก็กินในสิ่งที่ปลูกนะครับ ปลานี่ก็เลี้ยงอยู่นะครับหอยก็เลี้ยงอยู่นี่เดี๋ยวเราเดินไปดูหอยแล้วก็ ปลาในบ่อกันนะครับ บ่อนี้ไม่ลึกนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปให้ดู ลงมาแล้ว อยู่ที่ระดับเข่านะครับ ไม่ลึกมาก ทีนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนได้ ลองหาหอยดูนะครับ งมดูครับ มีไหมเนาะมันอยู่ตรงไหนแล้ว เจอแล้วครับนี่ อันนี้เป็นหอยเขาเรียกว่าหอยปังหรือหอยอะไรไม่แน่ใจนะครับ ใหญ่อยู่นะครับลูก นอกจากนี้ก็จะมีหอยหลายๆชนิดครับนี่หอยขมนี่โตเร็วมากเลยครับนี่ครับ โตเร็วครับ ก็จะอยู่ในนี้แหละนะครับ ปลาก็จะเป็นพวกปลานิลปลา ตะเพียนนะครับก็ปล่อยไว้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับพอเราได้แหนแดงพวกนี้นะครับเราก็จะเอาไปใส่บริเวณโคนอย่างที่บอก โคน ต้นละมุดที่ผมได้ดูเมื่อกี้นะครับ ใส่ แบบนี้ครับ ก็ เป็นสวนครัวแบบเล็กๆน้อยๆครับ ผสมผสานกันนะครับ เป็นความสุขอีกรูปแบบหนึ่งครับถึงแม้ว่ามันจะ ไม่ได้มีในเรื่องของคำว่าตัวเงินที่มันมากมาย แต่ท้ายที่สุดแล้วความสุขทางใจ มันก็หาซื้อไม่ได้อีกนั่นแหละนะครับมันต้องสร้างด้วยตัวเอง บางครั้งถ้าเราไปเที่ยวเราก็ได้แค่ วิวแค่ความรู้สึกตอนที่เราไปแต่ถ้าเกิดเรามาสร้างเอง ก็จะมีแบบนี้อยู่ทุกๆวันนะครับ พอเราได้ครับ ขึ้นไปครับ ก็จะอยู่แค่ ระดับประมาณ1ฟุตนะครับบ่อที่เห็นเมื่อกี้ไม่ได้ลึกนะครับ ตรงนี้ครับ ก็เทใส่ลงไปครับ ก็แบบนี้นะครับอันนี้ก็คือปุ๋ย ใส่ไปเรื่อยๆครับก็จะกลายเป็นอินทรีย์วัตถุไปเรื่อยๆ ครับ ประมาณนั้น โอเคนะครับเช้านี้ก็พาทุกคนได้มาดู หลังจากที่ผมได้เปลี่ยน นะครับคำว่าสวนยาง1แถวออกแล้วก็มาปลูกแบบนี้มันก็อย่างน้อยๆมีกินตลอดนะครับนั่นนู่นนี่ เรื่อยๆสวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับ